จันทร์แจ่มอยู่เวหาอาทิตย์ลาลอยหลับไกวเมื่อบัดชิมเลื่อย ดาราเลี้ยงไล่ล้อมห่มกันเป็นพันหน่วย เหลียวเบิ่งเด้อเหลียวเบิ่งเป็นขีนควายแสงระยิบระยับเหลี่ยมเทียมฟ้าสง่างาม เดือกว่าน้ำหมอกย้อยตกหัวหนาวหน้าผาเผาลมพัดหน่วยดาวเฮียงสอน ดาวมังกรดาวแขนเอาว่าใกล้กันหา ดาวนกกดนกยางพร้อมทั้งดาวนกเขาเนากำทินอีสาน ดาวมังกรอยู่ไฟดานทางทิศหอละดีดาวมูสีมูสังอยู่ผู้เดียวบ่เที่ยวไกล มีดาวไถดาวสร้างทางอุดรเป็นก้อนกลุ่ม อยู่เป็นซุ่มเป็นยุมเอื้อนมาดาวไกลหน่อยเดิกแล้วป้องแม่เมือ ดาวพี่น้องสองหน่วยอยู่แก่เสียกินนาลีดาวอ่างเนาว่าไกลกันล้น มีดาวคนดาวมาพร้อมถึงดาวเทวดายี่นำกันเป็นหมู่ ดาวหลักเมืองเกิดอยู่บุรพาไฟเบื้องทางกำพุดเนา ใกล้สิฮอดมือเศร้าดาวเพกเกยหัวพ่อแม่พากันลุกแต่งหุ่งผัวตม ผู้ชมอยู่นอนแล้วสายตา คันลงต่ำเป็นตาคิ้วเงาน้ำฟังลำไก่สีแกงถึงห่วงห่วงนิทาน เด็กประมาณสำนีหอดน้ำบานของสารพวกลูกหลานเอาชาวคณะพวกแสดงอยู่ลา กำลังใจศรัทธาช่วยเป็นอย่าง ว่าพา ป่วย เรื่องกำลังหันอวยถึงหลากใช้บอนจอ หอมเข้า บานนิทานเนี่ย เด้อแฟนเนี่ยเด้อ